คุณผู้ชมครับ เราจะนำเอา Innovation ที่ดีมาทำให้ธุรกิจของเราก้าวไกลไปข้างหน้ามากขึ้นได้ยังไงครับ การเพิ่มขีดความสามารถของธุรกิจทั้งด้านความเร็วและประสิทธิภาพ การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้คือคำตอบ SCG Chemicals ได้เสริมความแข็งแกร่งภายในองค์กร ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ตลอดห่วงโซ่อุปทานครับ ได้สร้าง Single Data Platform เพื่อทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เห็นข้อมูลชุดเดียวกันแบบ Real Time เลยครับ เริ่มจากการนำเอา เอ ไอ ครับ ปัญญาประดิษฐ์มาเสริมด้วย Machine Learning ตั้งแต่กระบวนการการจัดหาวัตถุดิบเลย ก็ทำให้ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เข้ากับสถานการณ์ตลาดมากยิ่งขึ้นครับ SCG Chemicals ยังนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาส่วนงานขายด้วยนะครับ ได้จัดทำ Digital Commerce Platform หรือว่า ดี ซี พี ขึ้นมา เพื่อจะเชื่อมต่อข้อมูลจากคำสั่งซื้อของลูกค้า เข้ากับข้อมูลการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานเลยครับ ทำให้ลูกค้าสามารถจะติดตามสถานะคำสั่งซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถจะลดเวลาได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และไม่หยุดเท่านั้นนะครับ SCG Chemicals ยังคงสร้างระบบการรวบรวมความต้องการใหม่ๆของลูกค้าภายใต้ชื่อ Digital Twin และยังมี ซี เอ อี Computer Aided Engineering และ Material Informatics เพื่อประยุกต์การจำลองการผลิต และก็ขึ้นรูปชิ้นงานในคอมพิวเตอร์ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สั้นลง ลดการสูญเสียทรัพยากรที่เรียกว่า waste ที่เกิดจากการทดลอง ก่อนที่จะนำเอาสินค้าตอบสนองความต้องการลูกค้าออกสู่ตลาดได้ครับ นี่คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลที่ SCG Chemicals นำมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอย่างดียิ่งขึ้น Innovation for Better Operational Efficiency.